จ้าคุณเที่ยงนั้นนั่นเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด ของหลวงปู่นาคหรือพระเทพสิทธินายกหลวงปู่นาคเป็นศิษย์ใกล้ชิดของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ชื่อเดิมหม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกูลณอยุธยา หม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกูลณอยุธยาเป็นศิษย์ใกล้ชิดของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตตั้งแต่เป็นเด็ก ห้าขวบยันเป็นสามเณร โตเต็มที่เกือบเป็นพระตอนที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตมรณภาพ ย้อนกลับไปครับ ข้อมูลของประวัติของสมเด็จโตผ่านมายังมรวเจริญ มรวเจริญนำมาเล่าต่อให้ หลวงปู่นาคฟังหลวงปู่นาคเก็บหลักฐานและมาเล่าต่อให้ เจ้าคุณเที่ยงฟังเจ้าคุณเที่ยงมาเล่าให้ผมฟัง และมีหลักฐานมาให้ผมอ่านน่าเชื่อถือแค่ไหน ผมไม่สามารถอวดอ้างได้นะ